สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกับหนังสัญชาติเกาหลีอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เป็นในโทนสยองขวัญนะกับเรื่องโรงแรมผีจองเวร สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกันครับ ก็สัปดาห์นี้นะมีหนังเข้าใหม่ๆเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะแบบ mass mass เลยก็มีเพียง2เรื่องนะครับก็จาก หนังเกาหลีทั้งคู่เลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่าให้ยูจินเข้าบ้านแล้วก็เรื่องนี้นะครับโรงแรมผีจองเวรแต่ก่อนจะดูหรือฟังคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากช่องทางการติดตามด้วยไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทาง Blockdit นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยหรือว่าทาง YouTube ก็กดติดตามและถูกใจกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการรีวิวแบบช่องมาดูหนังกันนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับชวนเพื่อนไปดูหนังกันครับ สำหรับเรื่องโรงแรมผีจองเวรครับกำกับโดยยุนอึนคยอง นำแสดงโดยอีเซยองปาร์คจียอง ปาร์คฮโยจู วังซอนฮยอน พักโซยี และหนังเรื่องนี้นะครับจัดจำหน่ายโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนล ก็เรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนังสยองขวัญเลยผมเนี่ยบอกตามตรงนะครับว่าไม่เคยดูตัวอย่างหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับคือเห็นเนี่ยครั้งแรกก็คือเข้าไปที่แอปจองตั๋วหนังเนี่ยนะครับแล้วก็เห็นว่ามีหนังเกาหลี2เรื่องแล้วก็มีเวลาช่วงนี้มีเวลาน้อยมากครับงานเยอะมากหลังจากโควิดเนี่ยก็เลยดูเรื่องแรกก็คือเรื่องอย่าให้ยูจินเข้าบ้านนะครับก็เป็นหนังอย่างที่ผมอธิบายไปตามรีวิวคลิปก่อนนะครับก็เลยสัปดาห์นี้เนี่ยวันจันทร์วันนี้เลยตีตั๋วเข้าไปดูนะครับเพราะว่าอยากจะรีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะครับเพื่อเป็นทางเลือกในการเข้าไปดูหนังแล้วกันเนาะอ่ะโอเคนะครับมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับกับหนังเรื่องนี้เนี่ยเอาด้านเนื้อเรื่องก่อนเลยนะครับเรื่องของเขาก็เป็นหนังที่มีการสืบสวนสอบสวนพอสมควรนะครับแล้วก็ผมดูแล้วผมสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของ The Conjuring มากเลยทีเดียวหนังเรื่องนี้นะครับโดยเรื่องที่อยู่ในตัวอย่างนะถ้าเกิดใครเคยดูก็จะเห็นว่า เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงแรมนะครับซึ่งมีความดราม่าซับซ้อนมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นจนเกิดวิญญาณอาฆาตขึ้นในหนังเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนครับเรื่องราวค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เล่าอะไรให้มันไกลไปกว่านี้เอาเป็นว่ามีทั้งเหตุฆาตกรรมนะครับมีวิญญาณที่คอยอาฆาตมีการสืบสวนสอบสวนมีปมดราม่าของตัวละครตัวนางเอกของเรานะครับและความสยองที่ซ่อนอยู่เอาไว้ในเรื่องนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าเปิดเรื่องมาก็สยองเอาเรียกได้ว่า jump scare กันเต็มจอเอาเป็นว่าผมยังสะดุ้งคนที่ดูกับผมข้างๆ 2-3 คนเนี่ยที่อยู่ในวันนี้ด้วยกันเนี่ยก็สะดุ้งถึงขั้นร้องกรี๊ดกันทุกคนนะครับเตรียมใจเอาไว้อ่ะผมพูดแค่นี้แล้วกันฉะนั้นเนี่ยใน part ของเนื้อเรื่องเนี่ยผมคิดว่าตอนแรกดีนะแต่พอมาหลังๆผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ในหลาย ๆ ด้านนะครับ ความสมเหตุสมผลของหนังหรือว่า อาจจะเป็นในการปูเรื่องราวและการตัดต่อของหนังนะครับ จึงทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีปัญหาช่วง part ที่ 3 นะครับ โอเคเนาะในด้านต่อไปก็คือเรื่องของดารานักแสดงนะครับ โอ้ดารานักแสดงนี่ผมบอกเลยนะครับว่านางเอกของเราก็คืออีเซยองนะครับ ที่แสดงเป็นคุณยูมีเนี่ยผมก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนว่าอีเซยองคือใครนะ แต่ว่าพอเข้าไปดูข้อมูลก็เป็นนักแสดงซีรีส์เกาหลีที่มีผลงานเยอะพอสมควรนะครับ เอาเป็นว่าเธอทั้งน่ารักและสวยนะครับ มีเสน่ห์แล้วก็สะกดให้เราคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยดูได้แบบเพลินเพลินตาแน่ๆ ส่วนสาวๆดูก็น่าจะอยากได้โครงหน้า V shape จมูกแบบนี้ หรือว่าผิวแบบนี้แน่ๆฮะ เอาเป็นว่าเธอก็ทำให้พยุงเราเนี่ย ให้ดูหนังเรื่องนี้ได้แบบไม่เบื่อนะ แล้วก็นำพาเรื่องราวต่างๆนะครับ ได้ดี ซึ่งก็จะมีตัวของเด็กน้อยนะครับ ที่เป็นน้องสาวนะครับ ที่ปูกันเข้าไปก็คือน้องพักโซยีนะฮะที่แสดงออกมาได้ดีเหมือนกัน แล้วก็คนที่แสดงเป็นเจ้าของโรงแรมก็คือคุณปาร์คจียองนะครับทำออกมาได้ดีนะ คือถ้าเกิดว่าใครเคยดูเรื่องเป็นชู้กับผีเนี่ยเราจะเห็นคุณนายใช่ไหมคือมันจะเป็น feeling อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูโหดเหี้ยมหรือว่ามีนัยยะมีความจิตขนาดนั้น คือเธอก็เล่นออกมาได้ สื่อสารออกมาได้ดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย part ของดารานักแสดงทุกท่านนะครับ หนังเกาหลีเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นมาตรฐานนะที่ไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าตะขัดตะขวงดูแล้วตะหงิดเลย นักแสดงทุกคนแสดงได้มีมาตรฐานมากๆครับ ด้านต่อไปก็คือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงนะครับ ด้านนี้ผมบอกว่า ผมดูแล้วอาจจะมี CG ในบางตอน หรือว่าจังหวะ jump scare ในบางจุดนะครับที่มันอีหยังวะพอสมควรนะครับ เรียกได้ว่าประมาณ 20% ของหนังเนี่ยมันจะมีจุดหลอกจุดสะดุ้งของเราที่ดูทางภาพแล้วมันเหมือนดูหนังประมาณยุค 90 ประมาณนั้น คือจะเป็นมุก jump scare แบบเดิมๆ แต่ก็จะมีในมุกหลายๆ ตอนหลายๆ ซีนที่ทำออกมาได้ เฮ้ย โอ้โห เจ๋งเลยนะครับ ผมคิดว่ามันเหมือนกับว่ามันจะมี part 1 part 2 part 3นะครับ part แรกเนี่ย โอ้โหทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ มุกหลอดมุกหลอนเนี่ยนะครับ ภาพต่างๆ symbolic ที่แฝงมาในข้อความของภาพในหนัง ถือว่าทำได้ดีนะ แต่พอมา part 2เนี่ย พอเข้าโทนสืบสวนสอบสวนเนี่ยกลับกลายเป็นว่า หลาย ๆ ท่านน่ะดูจบนะครับ ลุกขึ้นมายืนแล้วถามผมว่าอะไรยังไงคือเรียกได้ว่าง่วงกันเลยทีเดียว อย่าว่าแต่พี่ที่อยู่เบาะหลังผมง่วงเลยครับ ผมเองดูผมยังง่วงเลย ต้องถ่างตาดูเลยนะฮะแล้วก็เอาน้ำมาพรมๆที่ตาดูต่อ มันขนาดนั้นครับ มันขนาดนั้นจริง ๆ ส่วน part สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับว่า3 part เนี่ยผู้กำกับคนละคนยังไงอย่างนั้นเนาะนะครับในความรู้สึกของผมนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ไปดูมาแล้วจะรู้สึกแบบนั้นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเรื่องงานภาพเนี่ยทำออกมามีมาตรฐานครับ แต่จังหวะการตัดต่อ part 2และ part 3เนี่ยและมุมกล้องการนำเสนอเนี่ยผมคิดว่า drop ลงไปเยอะนะ ไม่เหมือนกับ Opening Act ที่เปิดมาช่วง 20 นาทีแรกนะครับ จึงทำให้ความรู้สึกของหนังเรื่องนี้มัน ละล้าละลังขยักขย่อนประดัดประเดิดนะครับ จังหวะมันก็เลยไม่เคลียร์ในหลายๆจุดที่แสดงที่คลายปมให้เราได้เห็นนะครับ ตรงนี้ก็รู้สึกแบบนี้จริงๆเลยทำให้อารมณ์ของการดูหนัง drop ลงไปเยอะ แต่ว่าสิ่งที่ดีของหนังเรื่องนี้นะครับผมกลับมองว่าเรื่องของ sound นะครับ เรื่องของเพลงประกอบ โอ้โห มีความเป็น Conjuring มีความเป็นเชลโล มีความเป็นไวโอลิน มีความเป็นแบบ sound percussion ที่ใช้พวกเครื่องเคาะต่างๆ นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย น่าจะได้ inspiration มาจาก The Conjuring เนี่ยแหละครับ เรื่อง sound เนี่ย mix ออกมาได้ดีเลย เหมือนกับว่าพอเข้าโหมดแบบ ที่เราต้องเจอสิ่งลี้ลับลึกลับเนี่ยมาแบบเสียงอากาศให้ได้ยินชัดเจนเลยครับ เหมือนเราเล่นเกม PlayStation 4 แล้วแบบพอเข้าโหมดแบบสยองเนี่ยมันจะมีโหมดเสียงออกมาย่านแบบนั้น ฉะนั้นเนี่ยเรื่องเสียงของเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากครับ ดีมากคือช่วยหนังได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวอ่ะเอาเป็นว่าโดย part รวมทั้งหมดนะครับ หนังเรื่องนี้โรงแรมผีจองเวรเต็ม 10 ครับ ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 6 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดครับ โรงแรมผีจองเวรเต็ม 10 ผมให้ 6 เต็ม 10 ครับ ก็ในหลาย ๆ part ของเรื่องนี้นะโหเกือบจะดีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มาเจอจุดที่เป็นเขาเรียกว่าจุดบอดของหนังและกันทั้งเรื่องของการตัดต่อร้อยเรียงเรื่องราว ปูปมเอาไว้แล้วไม่เคลียร์ การนำเสนอในช่วง part 2 part 3ทำให้ง่วง part 3ควรจะ peak แต่ก็ไม่ peak เท่าที่ควรนะครับ เรื่องของการลำดับภาพหรือว่า หลาย ๆ อย่างนะ คือ sound เนี่ยมัน peak มากเลย แต่ตัวภาพมันก็อีหยังวะเยอะพอสมควรนะครับ ผมจึงตอนแรกเนี่ยตอนเปิดเรื่องมาผมว่าโอ้โหหนังเรื่องนี้รู้สึกมีของมาก ๆ เปิดตัวมาช่วง 20 นาทีแรกเนี่ย ใจจดใจจ่อฮะ แต่พอเข้า part 2เนี่ยโอ้โหง่วงกันเลยทีเดียวนี่ขนาดนอนมาเต็มอิ่มแล้วนะครับ จากคะแนนที่ผมตั้งไว้ 8 ตอนแรกเนี่ยค่อยๆ ลดมาค่อยๆ ลดมาจนเหลือ 6 ครับ คิดว่า part 3จะเป็น 6.5 ซะอีก แต่กลับไม่ใช่แบบนั้นครับอ่ะแต่เอาเป็นว่าผมชอบภาพสุดท้ายนะ ขับรถภาพสุดท้ายเนี่ยเจ๋งมากเลยนะฮะ โอ้โหอย่างกับ Silent Hill เปิดตัว แล้วก็ทำได้สวยฮะ แต่ก็จุดบอดของหนังเรื่องนี้มีเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ผมคิดว่าน่าจะเป็นการลำดับเรื่องเหตุการณ์ลำดับภาพ การนำเสนอมุมมองต่างๆนะครับ ที่ทำให้เราไม่อินไปกับตัวหนัง ทำให้อารมณ์ไม่ peak ไปกับเรื่องราวที่อยากจะนำเสนอ ตอนสืบสวนตรงกลางทำให้เรารู้สึกว่ามันมีมุกซ้ำๆและเป็นการคาดเดาที่เราสามารถคาดเดาได้ ก็เลยให้ 6 เต็ม 10 นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนไปดูมาแล้วรู้สึกอะไรยังไงนะฮะก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อย มาให้คะแนนกันหน่อยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เพื่อนๆดูแล้วให้คะแนนกันเท่าไหร่ เอาเป็นว่าใครที่ขวัญอ่อนเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าไปดูคนเดียวนะฮะ น่ากลัวเหมือนกัน ถ้าเกิดถามความน่ากลัว ผมคิดว่าคนขวัญอ่อนเนี่ยขวัญกระเจิงแน่นอนครับ คือมีหลายซีนมากๆที่ผมเนี่ยร้องเชด อุทานออกมาแบบนี้ฮะมีประมาณ 3-4 ซีนนะครับแต่พอมาเจอ ช่วง 2 ช่วง 3 การลำดับเรื่องราวเล่าเหตุการณ์กับ jump scare ที่มันอีหยังวะหลายๆอันเนี่ยมันเลยทำให้คะแนนลดครับอ่ะเอาเป็นว่าเป็นหนังผีที่ดูแล้วสนุกอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ขอให้ที่ 6 คะแนนแล้วกันสุดท้ายนะครับคำพูดของผมนะครับอย่านำมาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะฮะหนังทุกเรื่องควรดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้อย่าลืมไปดูกันนะครับเรื่องนี้นะก็เป็นหนังสยองขวัญที่ใครมีแฟนจูงแฟนไปครับใครมีเพื่อนจูงเพื่อนไปใครรักหนังแนวสยองขวัญระทึกขวัญหนังผีไปดูครับเรื่องนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆได้อีกเรื่องนึงแน่ๆเลยนะครับสุดท้ายนะครับก็ฝากกด Subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่าทาง Twitter นะครับกด Follow IG หรือว่า Facebook ก็กดถูกใจนะฮะหรือว่า Blockdit นะครับช่องทางใหม่ที่ผมสร้างเอาไว้ขึ้นมาก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับก็จะมีคอนเทนต์ดีๆแล้วก็การรีวิวหนังแบบไม่สปอยเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันบ่อยๆสุดท้ายนี้ขอให้มีความสุขกับการดูหนังครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองลาไปก่อนครับสวัสดีครับ